แต่ว่ามันมีฟันเนี่ยทั้งหมดสี่แถวที่คมมากๆครับผมซึ่งหลอดเลือดของเพศผู้ทุกเส้นเนี่ยจะผสานเข้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของเพศเมียไปเลยนะครับผมแถมมันยังมีฟันอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในลำคอนะทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อซึ่งหายากมากๆเนี่ยสามารถหลบหนีออกจากปากของมันได้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องมันสั้นนะครับมาพบกับผมแบบนี้ก็เช่นเคยครับมีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องมันสั้นในวันนี้นะครับผมได้ทำการรวบรวมเอาสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะของเขี้ยวที่ดูน่าสยดสยองน่ากลัวมาให้ทุกคนได้รับชมกันครับผมเดี๋ยวมาลองดูครับว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันจะมีอะไรบ้างแล้วเขี้ยวของมันเนี่ยจะทำให้ทุกคนรู้สึกกลัวได้เหมือนอย่างที่ผมรู้สึกหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดิสามารถกดติดตามได้เลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดูดิครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับสำหรับสิ่งมีชีวิตเขี้ยวสยองชนิดแรกนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปรู้จักนั่นก็คือลิงบาบูนนั่นเองครับซึ่งลิงบาบูนเนี่ยจะมีลักษณะเด่นก็คือมีใบหน้าที่ยาวเหมือนสุนัขครับแล้วก็จะมีฟันที่เป็นเขี้ยวยาวแล้วก็แข็งแรงมากๆนะทุกคนแถมเขี้ยวของมันเนี่ยยังมีลักษณะที่โค้งเข้าไปด้านในของปากด้วยนะครับคือถ้าหากโดนกัดเนี่ยรับรองว่าหลุดยากแน่นอนครับผมด้วยความยาวของเขี้ยวแล้วก็ขากรรไกรที่แข็งแรงของมันเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะกัดแขนหรือว่าขาของมนุษย์ให้ทะลุได้สบายๆเลยนะทุกคนนับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่มีเขี้ยวที่ดูน่าสยดสยองมากเลยครับสำหรับลิงบาบูนเนี่ยนะทุกคนเป็นลิงที่อยู่ในวงลิงโลกเก่าครับลิงโลกเก่าคืออะไรลิงโลกเก่าก็คือลิงที่อยู่ในบริเวณซีกโลกที่เรียกว่าโลกเก่าครับซึ่งก็คือทวีปเอเชียแอฟริกาแล้วก็ยุโรปครับซึ่งลิงในกลุ่มนี้นะครับจะมีลักษณะโดยรวมก็คือจะไม่ได้มีหางที่ยาวที่ใช้สำหรับการยึดเหนี่ยวครับแต่จะมีการพัฒนานิ้วหัวแม่มือเนี่ยให้มีลักษณะหันเข้าหากันแล้วก็จะสามารถพับนิ้วหัวแม่มือเนี่ยเข้าหาฝ่ามือได้เหมือนกับมนุษย์นั่นเองครับซึ่งลิงบาบูนเนี่ยจัดว่าเป็นลิงที่มีขนาดใหญ่มีแขนและขาที่ยาวเท่ากันครับทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยขาทั้งสี่ข้างได้เป็นอย่างดีครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยทุกคนส่วนหางที่สั้นและก็ร่างกายที่แข็งแรงกำยำเนี่ยทำให้ลิงบาบูนสามารถวิ่งได้เร็วพอๆกันกับม้าเลยนะครับโดยลิงบาบูนส่วนมากเนี่ยจะหากินแล้วก็อาศัยบนพื้นดินมากกว่าจะอยู่บนต้นไม้นะครับโดยมันมักจะหากินในเวลากลางวันแล้วก็ขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อหลับนอนในเวลากลางคืนเท่านั้นครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับเขี้ยวสยองตัวแรกครับผมสำหรับสิ่งมีชีวิตที่มีเขี้ยวสยองชนิดต่อไปที่ผมเลือกเอามาให้ทุกคนรับชมในวันนี้นะครับนั่นก็คือแฮ็กฟิชครับผมสำหรับแฮ็กฟิชเนี่ยนะครับมันจะมีรูปร่างคล้ายกับปลิงครับแต่ว่าความจริงแล้วมันเป็นปลานะทุกคนและมันก็เป็นปลาที่ไม่มีขากรรไกรแต่ว่ามันมีฟันเนี่ยทั้งหมดสี่แถวที่คมมากๆครับผมดังนั้นเนี่ยขากรรไกรเนี่ยจึงไม่จำเป็นเลยครับเพราะลำพังแค่ฟันสี่แถวที่คมมากๆของมันเนี่ยก็ทำให้มันสามารถที่จะกินอาหารของมันได้อย่างสบายๆครับ สำหรับแฮกฟิชเนี่ยมันอาศัยอยู่ในทะเลครับโดยการกินปลาตายหรือว่าปลาที่ใกล้จะตายนะครับรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็มีลำตัวที่อ่อนนุ่มจำพวกหนอนทะเลอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเจ้าแฮกฟิชเนี่ยจึงไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของปรสิตนะครับทุกคนเพราะว่ามันสามารถหาอาหารกินเองได้และถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของสัตว์นักล่าครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะกินเฉพาะซากของสัตว์เท่านั้นเองครับแฮกฟิชเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสามสิบสองชนิดนะครับโดยแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีวิธีการกินซากหรือว่ากินปลาที่ใกล้ตายเนี่ยด้วยวิธีการอันสยดสยองมากทุกคนนั่นก็คือมันจะกัดชอนไชเข้าไปทางทวารหรือว่าถุงเหงือกแล้วก็กินส่วนของตัวปลาที่อ่อนนุ่มโดยจะเหลือไว้แค่หนังกับกระดูกเท่านั้นเองครับนอกจากนี้มันยังมีความสามารถพิเศษด้วยนะทุกคนเพราะว่าแฮกฟิชเนี่ยมันจะมีต่อมเมือกทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยกระจายอยู่ทั่วผิวหนังเลยครับซึ่งต่อมเมือกเหล่านี้เนี่ยจะสามารถผลิตเมือกข้นได้ปริมาณมากคือมากจนเกินตัวของมันหลายเท่าเลยครับว่ากันว่าแฮกฟิชหนึ่งตัวเนี่ยสามารถทำให้น้ำหนึ่งถังแปรสภาพเป็นก้อนวุ้นสีขาวได้ภายในเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเองครับแต่ถึงแม้ว่ามันจะดูน่าเกลียดไปหน่อยเนี่ยเจ้าแฮกฟิชเองก็ยังถูกนิยมนำมาทำเป็นอาหารอยู่นะครับโดยเฉพาะในแถบประเทศเกาหลีเนี่ยจะนำเอาปลาชนิดนี้มาหมักกับพริกแล้วก็นำเอาไปย่างหรือว่าผัดครับซึ่งก็ไม่แน่ใจนะว่ามันอร่อยหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่เคยกินนะทุกคนซึ่งนี่ก็คือเขี้ยวสยองตัวที่สองนะครับแต่ว่ายังสยองไม่พอครับทุกคนยังเหลืออีกหนึ่งเขี้ยวสยองที่ผมจะนำเสนอให้ทุกคนรู้จักในวันนี้ครับสำหรับสิ่งมีชีวิตเขี้ยวสยองตัวนี้นะครับมันจะอยู่อาศัยภายใต้ท้องทะเลที่ลึกลงไปจากผิวน้ำมากๆครับผมลึกมากจนแสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถที่จะส่องถึงได้เลยนะครับเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็คือปลาแองเกลอร์ครับผมต้องบอกเลยว่าปลาแองเกลอร์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดแล้วก็มีความน่าสนใจมากๆครับทุกคนในช่วงแรกที่มันถูกค้นพบเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็ต่างสงสัยครับว่าด้วยรูปร่างลักษณะที่แปลกของมันแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ภายในทะเลที่ลึกแล้วก็มืดมิดอยู่ได้ยังไงครับสำหรับปลาแองเกลอร์เนี่ยทุกคนมันเป็นปลาที่มีมากกว่าสองร้อยชนิดเลยนะครับโดยมันจะอาศัยอยู่ในบริเวณน้ำที่ลึกมากกว่าสองร้อยเมตรส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบมันในบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติกและก็แอนตาร์กติกครับปลาชนิดนี้จะมีลักษณะหัวใหญ่มีฟันที่คมมากๆลำตัวของมันเนี่ยจะมีสีเทาเข้มไปจนถึงสีน้ำตาลเข้มครับเราเนี่ยจะสามารถแยกเพศของปลาชนิดนี้ได้ไม่ยากเลยนะทุกคนเพราะว่าปลาชนิดนี้เนี่ยจะมีเพียงเพศเมียเท่านั้นครับที่มีลักษณะหน้าตาดูน่าเกลียดน่ากลัวแบบนี้ครับผม <laughs> ฟังดูแล้วไม่เหมือนคนนะครับเนี่ย <laughs> คือจุดเด่นของปลาแองเกอร์เพศเมียเนี่ยทุกคนมันจะมีจุดเด่นที่สังเกตได้ง่ายมากๆครับนั่นก็คือบริเวณส่วนหัวตรงบริเวณเหนือปากของมันครับตรงจุดนั้นเนี่ยจะมีชิ้นส่วนกระดูกสันหลังที่ยื่นออกมาเหมือนเบ็ดตกปลาครับทุกคนซึ่งเรียกส่วนนี้ว่าเอสคาครับผมแถมตรงส่วนที่มีลักษณะคล้ายเบ็ดตกปลาเนี่ยมันยังสามารถเรืองแสงได้อีกด้วยนะครับโดยการเรืองแสงของมันเนี่ยอาศัยแบคทีเรียที่มีชื่อว่า Vibrio fischeri ครับโดยมันจะใช้ส่วนนี้นะครับในการล่อเหยื่อให้มาติดกับดักครับผมเวลาที่เหยื่อลงว่ายน้ำเข้ามาใกล้ๆปากของมันเนี่ยมันก็จะงับเหยื่อของมันมากินเป็นอาหารอย่างรวดเร็วครับซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อมันที่หมายถึงคนตกปลานั่นเองครับผมสำหรับกระดูกของปลาแองเกลอร์เนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะครับทำให้มันสามารถที่จะขยายขากรรไกรแล้วก็อ้าปากของมันได้กว้างขึ้นแถมมันยังสามารถขยายกระเพาะของมันได้ด้วยนะครับจึงทำให้มันเนี่ยสามารถที่จะกินเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวของมันได้หลายเท่าเลยครับผม ลักษณะฟันของปลาแองเกลอร์เนี่ยมันมีความพิเศษมากๆครับทุกคนเพราะว่ามันจะมีฟันหน้าที่แทงกลับเข้าไปข้างหลังภายในปากครับแถมมันยังมีฟันอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในลำคอนะทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้เหยื่อซึ่งหายากมากๆเนี่ยสามารถหลบหนีออกจากปากของมันได้ครับถือว่าเป็นปลาที่มีเขี้ยวสยดสยองมากเลยนะครับเนี่ยแต่ความสยดสยองของปลาแองเกอร์ยังไม่หมดเท่านี้ครับทุกคนปลาแองเกลอร์เพศผู้เนี่ยจะมีลักษณะที่เล็กมากๆครับเมื่อเทียบกับเพศเมียเนาะแล้วก็ปลาเพศผู้เนี่ยจะมีดวงตาที่โตแล้วก็มีโพรงจมูกที่ไวต่อกลิ่นมากๆครับทำให้ปลาเพศผู้เนี่ยสามารถได้กลิ่นของเพศเมียได้ตั้งแต่ระยะไกลๆเลยครับและต้องบอกเลยครับว่าการขยายพันธุ์ของปลาชนิดนี้มีความสยดสยองมากกว่าฟันของมันหลายเท่าตัวเลยทุกคนนั่นก็คือเวลาที่ปลาแองเกลอร์เพศผู้เนี่ยพร้อมผสมพันธุ์นะครับมันจะใช้ฟันที่แหลมคมของมันเนี่ยแหละครับกัดไปที่ตัวของเพศเมียแล้วก็เกาะติดเพศเมียเอาไว้อย่างถาวรเลยครับแล้วมันก็จะเริ่มกระบวนการประสานร่างกายของมันให้เป็นหนึ่งเดียวกับเพศเมียโดยมันจะสลายดวงตาแล้วก็อวัยวะภายในจนเหลือเอาไว้เพียงแค่อวัยวะสืบพันธุ์เท่านั้นเองครับซึ่งหลอดเลือดของเพศผู้ทุกเส้นเนี่ยจะผสานเข้ากลายเป็นส่วนหนึ่งของเพศเมียไปเลยนะครับผมกลายเป็นเสมือนปรสิตที่ติดสอยห้อยตามเพศเมียไปในทุกๆที่โดยจะเหลือเพียงแค่อวัยวะสืบพันธุ์ที่ห้อยโตงเตงไปนะครับทุกคน <laughs> โหนี่มันคือปลาประเภทไหนเนี่ยทุกคนและเมื่อถึงเวลาที่ปลาเพศเมียเนี่ยไปวางไข่นะครับอวัยวะส่วนที่เหลือของเพศผู้นั้นก็จะทำการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปผสมทันทีครับแต่สำหรับปลาแองเกอร์เพศผู้บางชนิดเนี่ยถ้าหากเพศผู้มันหาเพศเมียไม่เจอนะครับเนื่องจากว่าทะเลลึกมันกว้างใหญ่แล้วก็มืดมากๆเนี่ยปลาแองเกลอร์เพศผู้นั้นก็จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเพศเมียแทนครับโดยมันจะเริ่มขยายขนาดร่างกายของมันให้ใหญ่โตขึ้นพัฒนาตรงส่วนที่เป็นเหมือนเบ็ดตกปลาเนี่ยให้งอกออกมาแล้วก็กลายเป็นปลาแองเกอร์เพศเมียอย่างสมบูรณ์โดยที่ไม่ต้องไปเกาหลีเลยทุกคน <laughs> นี่เรากำลังพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกใช่ไหมครับ นึกว่าดูหนังเอเลี่ยนต่างดาวนะเนี่ยก็อย่างว่าเลยครับบนโลกของเราเนี่ยพื้นที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือน้ำทะเลนะครับแถมทะเลอันกว้างใหญ่ของเราเนี่ยยังเป็นสถานที่ที่ยากมากๆต่อการสำรวจให้ทั่วถึงนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเจ้าปลาแองเกลอร์เนี่ยมันจะดูแปลกประหลาดมากแล้วก็ตามนะครับแต่ภายใต้ทะเลลึกที่มืดมิดบนโลกของเราเนี่ยยังคงมีสิ่งมีชีวิตที่แสนลึกลับและสามารถทำให้เราตกตะลึงได้อีกมากมายหลายชนิดซึ่งรอให้เราค้นพบอยู่นั่นเองครับผมนี่ก็คือเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเขี้ยวสยองที่ผมรวบรวมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะทุกคนแล้วก็แชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็กดกระดิ่งรอเอาไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย